ขออนุญาตกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfect Car Fan Page นะครับรวมถึงไปทาง YouTube ด้วยก็มั่นใจว่าคลิปนี้น่าจะลงหลายช่องทางกันอย่างแน่นอนนะครับ ก็วันนี้เช่นเคยครับ อยู่กับปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ วันนี้โบแดงไม่มีติดรถไม่มีแสลงใจแน่นอนนะครับ วันนี้จะมาส่งเจ้า TOYOTA FORTUNER เกรดรุ่น สองจุดสี่ วี เป็นปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวสวยๆ ต้องบอกเลยว่า rare item และ limited มากๆนะครับ เพราะบอกเลยว่าหายากมากๆเลยนะพี่นะสีขาวนะพี่นะ คันนี้นะครับลูกค้าอยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นพนักงานประจำรายได้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าจัดเรียกว่าจัดเต็มฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตามโปรโมชั่นได้เลย และไม่ต้องควักอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ อันนี้ค่ารถสไลด์เนี่ย Perfect Car ก็ support ให้เรียบร้อย ก็ไปส่งกันถึงภูเก็ตเลย ฤกษ์ลูกค้าเป็นพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันอังคารที่ สิบสาม เดือนกันยา หกห้า นะครับ วันนี้เราก็ออกเดินทางตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนกันยา หกห้า นะคุณผู้ชมนะครับ ใครอยากได้โปรดีๆอย่างนี้ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่มีเห็นนะครับ ว่าซื้อขายออนไลน์กันล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่ ไม่เห็นไม่เห็นแม้กระทั่งผู้ซื้อผู้ขายนะครับ แต่ว่าก็มีการวิดีโอคอลอะไรพวกนี้กันดูนะ แล้วก็เอกสารเนี่ยส่งไปเซ็นฟรีโทษครับ เรียกว่าเตรียมเอกสารเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ และก็บริการส่งรถก็มีให้ แล้วก็นี่พวกเอกสารต่างๆเนี่ยผมใส่ให้ในรถนะ มีพวก W Smart พวก Roadside Assistance บริการต่างๆ ตัวสำเนารถ ตัวนี่ใบสคบนะครับ จากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์มือสองใช้แล้ว วันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยนะ มีเยอะจริงๆ แต่ว่าไม่อยากดึงออกมากลัวมันปลิวกลัวมันสูญหายนะครับ จัดเรียงกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยออนไลน์ล้านเปอร์เซ็นต์พอไปถึงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่อ่าพี่คนขับสุดหล่อนี้เขาก็จะถ่ายรูปอ่าลูกค้าที่คู่กับรถมาให้นะครับ แล้วก็มีการเรียกว่าทำพาการเปิดบริการฉุกเฉินอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้เรียนเชิญนะครับ Fortuner สีขาววันนี้อ่าผ่อนอยู่ประมาณมันมีตั้งแต่ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พันถึง หมื่นห้าพันนะ มันจะเป็นแล้วแต่คันนะครับ คัน หมื่นสี่พัน ก็มีนะครับ แต่วันนี้ลูกค้าก็เลือกเลขไมล์น้อยไป มันก็ได้อยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ ใครสนใจยังไงโทรมาได้นะ มาดูสภาพกันหน่อยดีกว่า สภาพรถเนี่ยก่อนส่งมอบกันชงกันชนเท่ากันหมดสีสวยๆนะคุณผู้ชมนะ สีสวยๆ ลายงามๆนี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน่อย เปิดนี่หน่อย อ่ะ ดูด้านในหน่อย ด้านในก็สวยงามนะครับ ตามท้องร่องเลยพี่บิ๊กอ๋อตามท้องเรื่องนะครับล้อเล่นล้อเล่นอารมณ์ขันหน่อย เอกสารใส่ไว้ลูกค้าเรียบร้อย ตรวจเช็ค มีการตรวจเช็คความพร้อม ยี่สิบเก้า รายการเรียบร้อย ล้อล็อกเรียบร้อย การเคลื่อนไหวเรียบร้อยแน่นๆพี่ เลี้ยวรอยการชนไม่มีเนียนๆกิ๊บๆไฟหน้า bi-beam ดูเนียนๆเนียนตาสะอาดตาดีไหมอ่าแบบนี้นะครับ ใครสนใจแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย จบเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็เงินดาวน์เคสนี้ไม่ได้ใช้นะคุณผู้ชมนะ อันนี้ก็แจ้งกันตามตรงเลยครับ ก็ใครสนใจยังไงก็แจ้งทีมงาน Perfect Car ของเรามาได้นะครับ มีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศเลยจริงๆ แล้วก็ส่งเซ็นไฟแนนซ์ฟรี แล้วก็ทุกเคสนะครับ ดันเคสเป็นทำเคสง่ายแน่นอนครับ ส่วนวันนี้ปั๊กคุณหมีใจดีคนเดิมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ